สวัสดีครับสมาชิกของสวนทุเรียนมือใหม่นะครับบ้านทุเรียน วันนี้เช้าวันนี้ก็อยู่กับทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ ที่ ได้ออกคลิปไปก่อนหน้านี้ว่า ผมได้เปลือกหอยของชายทะเลมานะครับ แล้วก็เอามาทำการทดลองระหว่างทุเรียน2ต้นนะครับที่หน้าบ้าน ต้นทางซ้ายมือของผมในฝั่งนี้นะครับ ผมจะไม่ตัดราก ส่วนต้นฝั่งนี้นะครับ ผมจะตัดราก แล้วก็เสริมด้วยเปลือกหอยครับ ก็จะมีเปลือกหอยโรยเป็น ชั้นๆของบริเวณรอบๆโคนนะครับ ดินก็คือจากดินพวกนี้แหละครับนี่ ดินที่ผมซื้อมา รถละ350 บาทนะครับ หมดแล้วเมื่อวานนี้ มาเกลี่ยบริเวณสนามหญ้านะครับ หน้าบ้านแล้วก็นำทุเรียนที่ซื้อมา3วันนะครับ ยังไม่หายเหี่ยวเลยนะครับเนี่ย ก็เอามาลงดินเลยนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในถุงดำนานมันรากมันก็จะขดนะครับ ก็เลยทำการ ปลูกครับ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ใกล้ๆน้ำตกนะครับ เพื่อให้บ้านนั้นเป็น บ้านทุเรียน สวนทุเรียนให้ได้นะครับ ก็คล้ายๆเป็นไม้ประดับนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ทำการทดลอง อย่างที่ได้ เคยพูดถึงในแต่ละคลิปนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาสรุปในเรื่องของการปลูกทุเรียนที่ผม ทำคลิปไป C1 C2 C3 C4 นะครับ มันเป็นช่วงๆในช่วงนั้นนะครับ ก็ อยากจะให้สมาชิกเข้าไปดูแล้วก็ฟังนะครับ ฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์ของผู้ที่ปลูกประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ประมาณ4ไร่เศษๆนะครับ อายุ3ปีแล้วก็เห็นผลนะครับ ก็ หลังจากนั้นผมก็มานั่งแคะนั่งแกะนั่งวิเคราะห์ ของคลิปทั้ง4คลิปนะครับ เพื่อสรุป ให้สมาชิกนะครับ ได้รับทราบเผื่อบางครั้งบางท่านอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะดูทั้ง4คลิปนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วง วันทำงานประมาณนั้นก็จะมาสรุปในวันนี้มีประมาณ10 11 ข้อประมาณนั้นนะครับ ที่ผม ได้ฟังนะครับ แล้วก็จับประเด็นนะครับ ครับข้อที่1ครับ ก็บอกว่า เวลาปลูกมานะครับเขาใช้โฟลดานนะครับ ใช้โฟลดานและดินปลูกสำเร็จรองก้นหลุม ก็หมายถึงว่าเวลาปลูกมานะครับ เวลาที่นำมาปลูกตอนแรกๆเนี่ยเขาขุดหลุมแบบนี้เช่นกัน แต่เขาไม่ได้ยกโคนอย่างนี้นะครับ ขุดหลุมลงไปแล้วก็โรยด้วย ฟูรดาน เพื่อไม่ให้มีปลวกมี แมลงต่างๆเข้ามารบกวนนะครับ หลุมละ1กำมือนะครับ เท่าที่ผมฟัง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาดินพร้อมปลูกนะครับ ที่ว่า6ถุงร้อย7ถุงร้อยนะครับ ก็ ลองก้นหลุมนะครับ แล้วก็ทำการปลูกนะครับ ข้อที่2ครับ เขาตัดรากนะครับเขาตัดรากขดอยู่นะครับ ก็ส่วนนั้นก็ซื้อมาประมาณไม่เกินเมตรนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละครับเนี่ยอย่างต้นที่ผมทำให้ดูนี้นะครับเนี่ย ก็ สูงประมาณ ก็เกือบเมตรนะครับต้นนี้ก็น่าจะ50นะครับก็ยังเหี่ยวอยู่ ต้นนี้น่าจะประมาณสัก เกือบเมตรนะครับ เหลือนิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ทำค้ำกัดทำค้ำด้วยนะครับมีการค้ำเพื่อเพราะว่าเขาปลูกที่โล่งนะครับเขาต้องค้ำ แต่2ต้นนี้ผมจะไม่ค้ำนะครับผมเตรียมไม้แต่ผมจะไม่ลองผมจะลองไม่ค้ำดูนะครับว่าเขาจะใช้เวลาดีดตัวนานแค่ไหนเพราะว่าบังเอิญว่า มันมีต้นไม้บริเวณรอบๆลมไม่แรงนะครับก็จะลองดูนะครับแล้วก็บังแสงนะครับเขาบังแสง โดยใช้สแลมในการสแลนบังนะครับบังไปทางทิศตะวันตกเพื่อไม่ให้แสงเข้าในช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมงครับแสงจ้าแล้วก็รดน้ำปกตินะครับรดน้ำปกติ รดน้ำปกติไปเรื่อยๆเป็นเดือนนะครับทุกวันเฉพาะตอนเช้านะครับนั่นคือที่ ฟังส่วนที่เขาทำความประสบสำเร็จ ลดไปอย่างนี้นะครับก็ถัดไปข้อ3ครับข้อ3เขาบอกว่าเขาปลูกถึง5เดือนนะครับ5เดือนรดน้ำอย่างเดียวนะครับ5เดือนนะครับรดน้ำอย่างเดียว5เดือน ลดไปเรื่อยๆนะครับไปจนครบ5เดือนจนรู้สึกว่ายอดเขาแข็งแรงแล้วก็ มีการเจริญเติบโตแล้วก็ยืนได้นะครับยืนได้ แล้วก็มีถอดยอดเล็กๆนะครับออกมาเขาใส่ปุ๋ยสูตร15 15เดือนละครั้งนะครับ หลังจาก5เดือนนะครับหลังจาก5เดือนเขาใส่บริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ แล้วไม่ให้ถูกรากนะครับ คือไม่ให้ถูกรากที่มาจากเบ้านะครับก็เพื่อดึงยอดนั่นเองเพื่อดึงรากนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สวนทุกสวนก็น่าจะ ทำในลักษณะเดียวกันนะครับประมาณนี้5เดือนนะครับจึงใส่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นผู้ที่จะใส่1เดือน2เดือน3เดือนก็ ให้ใจเย็นนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งใส่4นะครับข้อ4รักษายอดนะครับ รักษายอดที่มันออกมาเนี่ยหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับพอยอดออกมาเป็นประมาณผลิแดงเขาก็ฉีดยาเพลี้ยนะครับ แล้วก็ เชื้อรานะครับ ช่วงที่ออกยอดมาประมาณสัก1นิ้วนะครับ1นิ้วไม้ 1นิ้วไม้บรรทัดนะครับ ประมาณนั้นเพื่อรักษายอดนะครับ ทั้งราเอยเพลี้ยเอยอะไรประมาณนั้นเขาก็จะผสมในชุดเดียวกันนะครับ นั่นคือสิ่งที่ ฟังแล้วว่าเขาแนะนำประมาณนี้นะครับ ข้อ 5 ครับเขาฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนนี่แหละครับที่เราไม่ได้นะครับว่าองค์ความรู้เขาใช้ฮอร์โมนแบบไหนอย่างไรนะครับเขาดูเหมือน ผมมีคลิปข้อคอมเมนต์นะครับมาถามว่าขอดูได้ไหมผมขอดูแล้วครับเขาก็คือทำการบ่ายเบี่ยงนะครับว่าเหมือนกับไม่อยากให้เราดูว่ามีทั่วไปนะครับมีทั่วไปแล้วก็หาซื้อได้แล้วก็ พอคำถามที่2เขาก็บอกว่ามันมีหลายยี่ห้อประมาณนี้ก็จำไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็เราก็รู้เนาะรู้เจตนาของเขาว่าเขายังไม่อยากจะบอกถ้าเขาบอกเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าบอกได้เขาก็บอกว่าจำไม่ได้ถ้าจำไม่ได้ถ้าคนที่อยากจะบอกเขาก็บอกเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนเดี๋ยวผมจะ ให้ดูตัวอย่างอะไรประมาณนี้คือแบบ มันก็พูดยากนะครับที่จะไปบังคับเขาบางทีเขาอาจจะ สงวนไว้สำหรับสวนเขาหรือญาติพี่น้องเขาประมาณนี้นะครับผมเข้าใจผมก็เลยไม่เซาซีมากนะครับเขาฉีดฮอร์โมนยาที่เขาฉีดคือยาที่ใช้ฉีดโหระพานะครับ ผสมกับปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ดเขาผสมกันเท่าที่ผมถามนะครับคลิปทั้ง4คลิปนะครับที่ว่า C1 ถึง C4 นะครับก็เข้าไปย้อนดูกันแล้วกันนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดตาวีทองช่วงใบอ่อนนะครับเนี่ยช่วงใบอ่อนนี่คือสิ่งที่แต่ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยตาวีทองเนี่ยนี่ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเขาฉีดเขาใส่ร่วมกัน อันนั้นก็แยกแยะนะครับวิเคราะห์เอาเองนะครับว่าเขาใส่ร่วมกันจริงหรือไม่ผมไม่แน่ใจอันนี้ผมขอเป็นเพียงแค่สื่อผ่านนะครับ บางครั้งเขาอาจจะพูดอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เขาทำก็ได้เราก็ค่อยๆลองดูนะครับ เขาคิดค้นสูตรสำเร็จแล้วเขาคงจะไม่อยากจะบอกอะไรประมาณนั้นข้อ6ครับ ช่วงใบเพสลาดนะครับ ฉีดยาเสริมนะครับยา คือ ฉีดอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยา อาหารเสริมนะครับอาหารเสริมรวมเพื่อให้ใบเข้มนะครับ อาหารเสริมเขาก็ไม่บอกนะครับเขาก็บอกว่าเป็นฮอร์โมนฉีดโหระพาเขาก็พูดประมาณนี้นะครับ ก็ คือจะชัดเจนไม่ได้นะครับก็ไม่รู้เขาอาจจะห่วงวิชานั่นแหละสรุปก็คือเขาไม่อยากบอกนะครับประมาณเขาก็บอกว่าฮอร์โมนรวมที่ใช้ดึงใบของโหระพานะครับเขาก็ผสมฉีด นะครับเพื่อให้ใบเขียวใบเข้ม ใบยาวใบใหญ่ประมาณนั้นนะครับข้อที่7ครับ เขาได้อายุ 1 ปี เขาจึงใส่มูลแพะครึ่งถุงปุ๋ยนะครับ ใส่มูลแพะบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆ แต่บังเอิญพอใส่ไปแล้วนะครับ ขี้แพะสด แต่บังเอิญใส่ไปแล้วนะครับ ปลายใบอ่ะมันไหม้นะครับ ปลายใบของทุเรียนมันไหม้เขาเลยหยุดใส่นะครับเนี่ยปลายใบตรงที่ใส่ประมาณนี้ นะครับ1 ปีนะครับ1 ปีเขาจึงใส่มูลแพะนะครับ1ถุงครึ่งถุงปุ๋ยนะครับถุงปุ๋ยบ้านเรานี่แหละครับ เขาใส่บริเวณรอบๆนะครับโรยรอบๆแล้วก็รดน้ำตามปกติแต่บังเอิญนะครับ พอขี้ปุ๋ยขี้แพะมันละลาย นะครับพอขี้แพะมันละลาย ก็ทำให้ใบมันไหม้เขาก็เลยหยุดใส่นะครับเขาก็เลยมาคิดวิเคราะห์อ๋อเกิดจากการที่เราไม่ผ่านกระบวนการหมักประมาณนั้นนะครับเขาก็เลยหยุดนะครับประมาณนั้น พอถัดไปครับ ดูสภาพเขาบอกว่าดินมันร่วนซุยมีหินนะครับนั่นคือสภาพดินของเขานะครับดินหินร่วนซุยประมาณมีหินลูกรังอยู่ประมาณ 10% ยกล่องขึ้นมาเขาไม่ได้ยกโคกอย่างนี้นะครับเขาไม่ได้ยกโคกแบบนี้ นะครับเขายกล่องสูงประมาณ30 เซนสูงประมาณเท่านี้แหละครับเท่าโคกที่ผมทำเมื่อวานนี้นะครับประมาณนี้ นะครับในการรดน้ำและหลังจากนั้นเขาก็รดไปเรื่อยๆนะครับ ที่เอาขี้แพะใส่นะครับใบไม้เขาไม่ได้เอาขี้แพะออกนะครับผมถาม เขาก็รดน้ำไปเรื่อยๆครับก็จนกว่าใบมันร่วงแล้วก็รอใบใหม่นะครับที่มัน ขึ้นมาใหม่ และหลังจากนั้นมันก็งามเรื่อยๆผมวิเคราะห์ว่ามันน่าจะเกิด คือเกิดจากการใส่มูลสัตว์นะครับ ปุ๋ยคอก แต่ตอนแรกๆมันเค็มมันไม่ไหวนะครับมันไม่ไหวหรืออาจจะเป็นช่วงที่ไม่มีฝนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับถ้ามันแล้งนะครับรดน้ำอย่างเดียวยังไงก็ไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รากมันร้อนนะครับแล้วก็อาจจะมีเชื้อราแต่ถ้าฤดูฝนนะครับอาจจะมีความเบาบางของความเค็มของปุ๋ยคอกนะครับแต่เมื่อเห็นผลนะครับหลังจาก6 เดือนผ่านไปนะครับเห็นผลมันก็จะเขียวต่อยอดต่อตลอดเลยนะครับมันไม่เหมือนใส่ปุ๋ยเคมีนะครับถ้าปุ๋ยเคมีใส่เดือนละครั้งอย่างเงี้ยมันก็จะเขียวเป็นช่วงๆแต่ปุ๋ยคอกเนี่ยมันก็จะทำให้ เขียวยาวแล้วก็เขียวนานนะครับเป็นปี2 ปีเพราะเกิดจากดินนะครับมันเกิดการปรับของความร่วนซุยประมาณนั้น นะครับ ข้อ9ครับเขาแต่งกิ่งประมาณ1 ปีนะครับพอ1 ปีแล้วก็แต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งที่เป็นกิ่งขยะกิ่งที่ไม่สมบูรณ์กิ่งที่มันแห้ง มัน ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับต้นทุเรียนหรือไม่น่าจะให้ ผลผลิตหรือให้ลูกได้ประมาณนั้นเขาก็ตัดทิ้งนะครับ1 เดือนนะครับ และเทคนิคสำคัญนะครับ อย่าไปตัดตอนที่ยอดอ่อนนะครับเขาบอกว่าให้ตัดตอนยอดแก่ก็คือไม่มียอดอะไรเลย ใบเขียวแบบเขียวอย่างนี้เลยนะครับ สมาชิกฝากประมาณนี้ ใบเขียวเข้มจนใบคือยอดมันสุดนะครับ ยอดสดจึงสามารถแต่งกิ่งได้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่คนปลูกว่างนะครับโอ้ถ้าอย่างนี้นี่มันจะมีการชะงักงานในการเจริญเติบโตเขาบอกอย่างนี้นะครับ มันจะชะงักงานในการเจริญเติบโตนะครับ ต้องตัดในช่วงที่ใบแก่จัด และหลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยลดน้ำเต็มที่มันก็จะแตกยอดใหม่ พร้อมกันทั้งต้นประมาณนี้นะครับจำไว้ สมาชิกว่า คือไม่ได้ตัดกิ่งตามเวลาที่ผู้ปลูกว่างนะครับ เพราะว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ผมว่างตอนไหนผมก็ตัดนะครับ แต่พอไปศึกษากับผู้ที่รู้นะครับ ก็บอกไม่ได้มันทำให้ต้นชะงักงัน มันจะต้องมารักษาเซลล์ของเขา จะต้องมารักษาเอาสารอาหารมารักษายอดของเขา เพื่อไม่ให้ยอดเขาร่วงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีเหตุมีผล เพราะฉะนั้นเราก็จำเลยว่าเวลาตัดนะแต่งกิ่งก็ขอให้เป็นใบแก่ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่มียอดเขาจะได้ไม่ชะลอหรือไม่ชะงักในการเจริญเติบโตครับ ครับถัดไปข้อ 10 นะครับ การให้น้ำนะครับ ทุเรียน 2-3 ปีไปแล้วเนี่ยเขาให้ 30 ถึงเอ้ยไม่ใช่ให้ 40 ถึง 50 นาทีนะครับ เพราะมีสปริงเกอร์ตัวเดียวนะครับ เท่าที่ผมดูวันนั้นนะครับ ก็จนรู้สึกว่ามันเปียกนะครับ เปียกอย่างดินที่ผมให้เห็นนี่แหละครับ เปียกประมาณนี้ไม่ถึงกับน้ำเจิ่งนองนะครับ ก็ให้ถึงเกือบชั่วโมงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าสปริงเกอร์ หัวเดียว แล้วบังเอิญว่าทุเรียนอ่ะมันมีกิ่งก้านยาวเป็นวาแล้วนะครับ มันก็จะต้องใช้เวลานานในการที่จะให้น้ำแต่ของเราจะไปจับประเด็นแบบนั้นไม่ได้นะครับ ทุเรียนเล็ก แต่กรณีของบางท่าน ถ้าต้นได้ 2 ปี 3 ปีอย่างสวนนั้นทำได้นะครับ แล้วจะต้องเป็นหัวสปริงเกอร์หัวเดียวกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาให้ 40-50 นาทีนะครับ เกือบ ชั่วโมงแล้วเรามายึดหลักแบบนั้นให้กับทุเรียนเล็กยังไงก็ตายนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่อายุของทุเรียนเป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตว่า ของเรายกโคกไหมดินของเราเป็นแบบไหนอย่างไรก็หลายๆส่วนนะครับ ที่จะต้องวิเคราะห์นะครับ จะยึดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ บอกได้เลย ทั้งสภาพแวดล้อมทั้งดินทั้ง ความชื้นความอะไรที่เราใส่ลงไปดิน บางท่านอาจจะเป็นดินหินลูกรัง บางท่านอาจจะเป็นดินเหนียวบางท่านอาจจะเป็นดินทรายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะ ใช้สูตรอย่างที่เขาทำสำเร็จเลยไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ย้ำสมาชิกทุกท่านเลยว่าใช้สูตรแบบนั้นไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะผมเคยทำมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คือต้องเลือกนะครับ เลือกว่าอ๋อสวนแบบนี้ดินแบบนี้ ผมจึงพยายามที่จะถ่ายดิน แล้วก็สภาพแวดล้อม แล้วก็ อายุของพืช แล้วก็ช่วง ใบแก่ใบอ่อนใบดาบใบเพสลาดอย่างนี้เป็นต้นเพื่อที่จะให้เห็นหลายๆอย่างนะครับว่า มันไม่เหมือนกันกับสวนของเรา เพราะฉะนั้นก็คงจะมาประยุกต์ที่เขาใช้เขาบอกว่ามีการปรับประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของตัวเองนะครับ ทุเรียนจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยึดนะครับสวนผู้ที่สำเร็จแล้วไม่ได้นะครับ ไม่ได้โดยเด็ดขาดเลย เพราะผมเคยทำมาแล้วนะครับ มันก็จะไม่เหมือนของเขาเผลอๆนะครับทำมากไปนะครับ ทุเรียนก็อาจจะเฉาอาจจะเหี่ยวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เช้านี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เท่าที่ผมสรุปได้นะครับที่ผมลงคลิปไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ผมลงวันอาทิตย์มั้งครับคืนของวันอาทิตย์นะครับ ที่เป็น C1 C2 C3 C4 นะครับ ก็สรุปได้ประมาณนี้คร่าวๆ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็หวังนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้าไปชมทุกคลิปนะครับ ผมก็สรุป ขั้นตอนและวิธีการในการปลูกทุเรียนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างที่ผมปลูกนี่แหละครับ ตั้งแต่เริ่มต้นยันจนอายุ 3 ปีนะครับ ทั้งระบบโดยคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ละเอียดทุกขั้นตอนทุกปี ทุกอายุนะครับ ก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถที่จะนำฮอร์โมนหรือสารยาต่างๆนะครับ ที่เขาทำประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าเขาก็ห่วง เดี๋ยวผมมีวิธีการอยู่ครับ เดี๋ยวผมยังไงผมก็จะตามไปดูให้ได้ครับ ไม่ยากหรอกครับ ไม่ยากนะครับ ก็ขอให้มีเวลาเสาร์อาทิตย์เดี๋ยว ผมมีวิธีการอยู่นะครับว่ามันคือแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ ก็จะนำเสนอแล้วก็นำมาฝากสมาชิกในวันต่อไปแล้วก็สัปดาห์ต่อไปสำหรับเช้านี้ก็ขอสวัสดีครับ ขอบคุณครับ